สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคนวันนี้มาพบเชอรี่อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ขอประกาศและขอขอบคุณพี่น้องทุกคนที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามให้นะคะ วันนี้เราจะทำไก่ย่าง สูตรโดยพ่อบ้านแอฟริกันของเรานี่นะคะ ไก่ย่างผสมซอสถั่วเหลืองแล้วก็ หอมใหญ่นะคะ แล้วก็สลัดเราจะเป็นโคสลอว์ นะคะ เดี๋ยววันนี้มีส่วนผสมอะไรบ้างเรามาดูมีกะหล่ำปีเชอรี่ใช้ครึ่งหัวนะคะมะนาว แครอท พริกไทย เกลือ แต่ก็มายองเนสแค่นี้ค่ะ และเรามาดูกันเลยค่ะ มา มาทำกันเลยค่ะ โอเคนะคะ เราเริ่มกันเลยค่ะ เราจะสับเอ่อกะหล่ำปีนะคะ ให้เป็น หั่นซอย ให้เล็กให้มากที่สุด หั่นสับนะคะ นะคะ โอเค เดี๋ยวเราให้เล็กๆหน่อย เดี๋ยวเราจะมาสับอีกรอบนึงนะคะ อ่ะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ กะหล่ำปีเราเสร็จแล้วเราก็เอามาใส่ในโถพักไว้นะคะ ใส่ในโถพักไว้ ใครชอบเอ่อชิ้นเล็กก็สับมากหน่อย ใครชอบชิ้นประมาณกลางๆก็ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วต่อไปก็คือแครอท เราก็จะปอกแครอทแล้วก็หั่นแครอทเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะคะมาดูกันค่ะ เปลือกออกนะคะ นะคะ เหลือก็เสร็จแล้วค่ะ เหลืออีกสองชิ้นสุดท้าย สองชิ้นสุดท้ายนี้เสร็จแล้วก็เราก็จะต้องใส่โถพักไว้ก่อนนะคะ อีกนิดนึง ว่าหั่นระวังมือด้วยนะคะ เพราะว่าแครอทมันเล็ก มันไม่ได้ใหญ่มาก โอเคนะคะ เดี๋ยวใกล้เสร็จแล้ว ดูสีสันซะก่อน Cooking by Nature เสร็จแล้วเราใส่ แครอท ลงไปที่กะหล่ำปีซอยที่เราใส่ไว้เลยนะคะ เสร็จแล้วเรามาทำขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ เราจะพุทมาโยเข้าไปค่ะ อะค่ะ ทีนี้เรา กะหล่ำปีกับแครอทเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่มายองเนสเข้าไปเลยค่ะ ประมาณสี่ช้อนโต๊ะนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะ สี่ช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วเราก็ คนค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ โดยทั่วๆเลยนะคะ นะคะ เห็นสีสันไหมคะ เห็นไหม เนื้อมันก็จะเข้ากัน นะนะ สีชมพู น่ากินมากหิวแล้วเนี่ย โอเคค่ะอันนี้นะคะ อะค่ะนี่เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ มายองเนสเข้ากับเนื้อสลัดของเราเรียบร้อยแล้วโคสลอของเราเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่มะนาวลงไปเชอรี่จะใส่แค่สองซีกนะคะ ใครชอบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยใส่เลยแต่ว่าโดยปกติโคสลอมันจะออกเปรี้ยวๆนิดๆไม่เปรี้ยวมาก เปรี้ยวๆนิดๆพอเอาเม็ดออกเลยนะคะ มีเม็ดเม็ดออกได้เม็ดไปปลูกได้นะคะที่บ้านมะนาวเยอะมาก เสร็จแล้วเราก็คนให้มันเข้ากันก่อนนะคะ เดี๋ยวคนทีละคนทีละนิดนะ เข้ากันนิดนึง นะคะเสร็จแล้วเราใส่เกลือ เกลือนิดนึงเพราะว่าปกติโคสลอมจะออกเปรี้ยวๆนิดนึง เกลือนิดนึง ตามด้วยพริกไทย พริกไทยนิดนึง แล้วก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ ตอนทำแรกๆอาจจะยังไม่แน่ใจว่ารสชาติมันได้หรือยังเราก็ชิมเอาดูไล่เลยนะคะ เดี๋ยวเชอรี่ลองชิมนิดนึง เข้ากันเรียบร้อยหมดเรียบร้อยแล้ว ขอชิมนิดนึง อร่อยอร่อย โอเคค่ะนี่เราก็ได้แล้วนะโคสลอ เสร็จเรียบร้อยแล้วเชอรี่จะทิ้งไว้ที่โคสลอเนี่ยคือปิดฝาทิ้งไว้ก็คือสองชั่วโมงไม่ต้องแช่ตู้เย็นนะคะอย่างน้อยสองชั่วโมงให้เนื้อมันเข้ากันนะคะระหว่างที่เรารอ ที่รอไฟย่างกับรอไก่ที่จะสุกเดี๋ยวจะพาไปชมดอกไม้ที่บ้านนะคะ
Jafinga, eh, mon ami, D J Steven, eh, sweet titty ting ting see, Kofi Gbedeka, sweet titty ting ting see, Sawa, we are D J.
ต้นลูกพลัมนะคะอันนี้กำลังใบดูดูใบไม้ผลิมันกำลังออกดอกเดี๋ยวมันจะมีผลออกมาเดี๋ยวมีผลเมื่อไหร่จะเก็บให้ดูนะคะ ทำการบ้านภาษาแอฟริกาใต้ โอเคนะคะ ตอนนี้ไฟเราได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไก่ลงแล้วค่ะ โอเคนะคะ นี่ค่ะ ไก่ที่เราหมักไว้ โอเคค่ะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะกินกันแล้วค่ะ โอเคค่ะ จะกินแล้วนะคะ อือหือ อร่อยมากค่ะ อือหือ
กดแชร์ Like และ subscribe please.
บาย
Bye.
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์และ subscribe please.